ทีนี้อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตที่คงจะไม่ถามไม่ได้
อือฮึ
และมีคนฝากผมมาเยอะเหลือเกินคำว่าอุ๊ย พี่หนุ่มฮะ
ครับ
อุ๊ยนี่มันมายังไงฮะมันเราจงใจที่จะให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราหรือเปล่าว่าเวลามีแขกรับเชิญตอบคำถามของเราแล้วเราจะเป็น react แบบนี้หรือยังไงฮะ
ไม่ใช่หรอกไอ้คำว่าอุ้ยของพี่เนี่ยพี่พูดมาตั้งแต่สมัยก่อนก่อนที่จะเป็นทำข่าวเนี่ยพี่ก็พูดมาก่อนแล้ว
อ่า
พี่เป็นคนก็อุ้ย อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าคือแรกๆพี่ก็ไม่ได้รู้สึกตัวเองนะ
ฮะ
ว่ามีคำนี้เกิดขึ้นแต่คนที่ดูอ่ะพวกในโซเชียลหรือคนที่ดูรายการ
อ่า
เขาจะไปพูดกันว่าทำไมกรรชัยมันชอบพูดว่าอุ้ยวะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็ เลยไปนั่งดู มันจะอุ้ยอะไรนักหนาวะ
<laughs>
บางทีเขาพูดมาพี่ก็อุ้ยจริงเหรอใช่เหรออุ้ย
นี่ขนาดไปสังเกตยังอุ๊ยเลยเมื่อกี้ เออ
เนี่ยมันก็มันติดนะมันเป็นคำติดปากอะติดมาแต่ไหนอะไรละ
อ๋อ ครับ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 